เดี๋ยวปอยนี้ก็เอาหน้าเขาจะ
เบาไหมครับ
ได้ยินหรือยัง
โอเคครับขอต้อนรับเข้าสู่การแข่งขันเซิร์ฟ double kill นะครับตอนนี้เข้าสู่ double kill การแข่งขัน XSHOT Sword Battle by TGPL นั่นเองครับ
แหมตอนนี้แต้มขึ้นมาเท่ากันฮะเราเข้ามาก็สองสองฮะ
โอ้สองสองแล้วสามสองแล้วครับฝั่งเราสาม
เฮคิโนะนะฮะเฮคิโนะเก็บไปได้นะฮะผมอ่านญี่ปุ่นออกเป็นไงล่ะ
สาวละเมอเก็บสวัสดีครับตอนนี้ฝั่งทีมแดงต้องบอกก่อนครับตอนนี้อ่าดูดูไปก่อนนะฝั่งทีมแดงเป็นของเข้าใจตรงกันนะส่วนฝั่งทีมเงินเป็นของฟ้าฟูฟี่นะ by Lady X ฟ้าฟูฟี่ฟ้าฟูฟี่นะฮะโอเคครับ
โอเคครับตอนนี้สวัสดีเก็บนะฮะเก็บไปแล้วแล้วมีใครลอยผ่านหน้าจอผมไปโอ้ลงน้ำไปแล้วนะ
โอเคครับมีการไปโอ้โหดักรออยู่บนสายเชือกด้วยฮะ ตอนนี้สกอร์ตอนนี้สิบต่อหกครับฝั่งของ
อันนี้เขาเดิน
เข้าใจตรงกันนะนำไปก่อนแล้วครับ โอ้ Lady X โดนยำละ
อ่า
โดนยำไปแล้วครับ Lady X แต่เรา Lady X ครับเราไม่ค่อยหม้อฮะแต่เราเชียร์ไม่ไม่ไม่ใช่นะครับเราเข้าใจตรง
เราเราจะไม่เชียร์นะ Lady X สู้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 ครับสู้สู้ครับผมเชียร์คุณอยู่
ไหนไหนบอกไม่เชียร์ โอเคครับสกอร์
ผมไม่ได้ผมไม่ได้ผมไม่ได้ลำเอียงจริงๆนะ
เราเข้ามาก่อนสกอร์ตอนนี้อ่า ฟาฟูฟี่
ฟ้าฟุก
ตามมาติดๆแล้วครับ
เก้าต่อเก้าคะแนนแล้วฮะ
ใช่ครับเข้าใจตรงกันนะนำไปก่อนสิบสี่ต่อสิบแล้วครับ
สาวลาววงเก็บไปได้
อ่าตอนนี้สาวเราเก็บโอเมซี่ไปแล้วเราเข้ามาเกมดีกว่าครับสวัสดีเก็บสาวละเมอฮะสวัสดีเก็บสองครับ
สาวลำวง
double kill ไปแล้วครับสาวลำวงสาวละเมอสาวลำวงสาวละเมอโดนเก็บโดยสวัสดีตลอดครับสวัสดีสาวลำวงสวัสดีสาวละเมอสวัสดีสาวลำวงสวัสดีสาวละเมอสาวละเมอ
รู้สึกว่างงนะฮะว่าคนไหนสาวลำวงคนไหนสาวละเมอฮะ
โอ้โหเก็บญี่ปุ่นไปแล้วครับ
ผมกล้าแล้วเราพูดอย่างนี้ บอกไว้นะผู้หญิงคนที่เป็นชื่อญี่ปุ่นนะเธอชื่อว่าเฮคิโนะฮะ
อ่าเฮคิโนะก็เฮคิโนะครับตอนนี้
เอ้ยเฮซาโนะเฮซาโนะ
เอออะไรก็ก็ได้ครับตายไปก็ตาย
ก็ตายเหมือนกันละฮะ
ออมซี่ออมซี่เก็บสาวละเมอครับออมซี่เก็บสาวละวงสาววงสาวละเมอจะโดนเก็บพร้อมกันตลอดสาวละเมอมาเก็บออมซี่คืนครับตอนนี้
แล้วใครวิ่งมาโยนมีดมาให้เราฮะเขาโยนมีดมาให้เราฮะ
ไม่เอาไม่ไม่ตีนะฮะ โอ้
ม้าลีงโดนนะฮะ
สาวละเมอครับสาวละเมอ สกอร์ตอนนี้ยี่สิบต่อสิบหกก็ยังสูสีกันอยู่ครับ
สูสีกันมาก
สวัสดีเก็บสาวละเมอครับสวัสดีสาวละเมอเย่เย่นะครับ
เอาเขาโยนมีดมาให้เราเขาบอกว่าเราให้เธอ
โอเคเราก็เก็บครับ
นะ
โอเคฮะ ครับตอนนี้ สกอร์ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ดแล้วครับเป็นฝั่งของ เข้าใจตรงกันนั้นนำไปก่อนนะออมซี่เก็บสาวละเมอไปนะครับเมื่อกี้สาวละวงเก็บส
หวัดดี
วัสดี เสียตามโว้ย
รู้สึกว่าเกมนี้สอเสือจะเยอะนะฮะขออนุญาต reconnect ของแชทแป๊บหนึ่งแล้วก็กลับเข้ามาดูในเกมกันดีกว่า
โอเคเข้ามาแล้วครับสาวรำวงครับสาวละเมอโดนเก็บสาวรำวงโดนเก็บอีกแล้วครับกับญี่ปุ่นเก็บไปฮะตอนนี้
โอ้ยผมถามชื่อญี่ปุ่นนะ
โอเคฮะสารละเมอเก็บออมซี่ครับญี่ปุ่นเก็บสารละเมอครับผมเรียกญี่ปุ่นนะครับขออภัยที่อ่านไม่ออกนะครับผมงูปลาปลาครับอังกฤษก็แย่แล้วครับ
สวัสดีเก็บสาวละเมอ
ตอนนี้สวัสดีเก็บสารละเมอครับสารละเมอเก็บออมซี่ฮะสวัสดีเก็บสองแล้ว double kill ไปแล้วครับอ่าญี่ปุ่นก็เก็บไปครับสารละเมอฮะ โอ้ย
เลดี้เอ็ก
สารละเมอเก็บญี่ปุ่นไปได้ครับจ้วงไปเลยครับออมซี่เก็บสารละเมอไปฮะส่วนออมซี่ก็โดนเก็บไปด้วยสาวละมงครับตอนนี้สกอร์ช้านะ
สวัสดีเก็บสาวลำวงครับออมซี่เก็บสาวละเมอฮะสลับกันตายจริงๆครับสาวลำวงกับสาวละเมอสองคนนี้นะฮะโอ้โหโดนเก็บอีกแล้วครับสาวละเมอโดนเก็บอีกแล้ว
สวัสดี สวัสดี double kill ไปแล้วนะฮะ อ่า ตอนนี้เราเราตามเข้าไปดูตรงนี้ได้ปะ
เราอย่าตกนะเราตกเราเสียแต้มนะ
เออ นั่นแหละโอเคครับเรามาดูตรงนี้ครับตอนนี้เหมือนว่าฝั่งฝั่งของอ่านี่จะนำไปก่อนนะครับฝั่ง เข้าใจตรงกันนะนำไปก่อนนะสี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้าเริ่มทิ้งห่างแล้วครับกับสาวลำวงนะครับไม่
เข้าใจตรงกันนะ
เลดี้เอ็กครับ
<laughs>
เลดี้เอ็กครับตอนนี้หกนาทีเหลือแค่หกนาทีครับสาวละเมอเก็บอัมซี่ไปครับแม่เกมนี้เหมือนจะช้ากว่าทุกๆเกมที่เคยดูมาครับสาวละเมอครับเก็บญี่ปุ่นไปได้ครับสวัสดีเก็บสาวละวงคืนครับตอนนี้อัมซี่เก็บสาวละเมอไปแล้วสกอร์ตอนนี้สี่สิบสามต่อยี่สิบแปดครับสวัสดีเก็บสาวละวงไปฮะสวัสดีสาวละวงสวัสดีเฮโยสวัสดีสาวละวง
อ้า
double kill แล้วสวัสดีครับโอ้สาวละเมอเก็บไปสองครับสวัสดีสาวละวงเก็บไปสองอัมซี่โดนเก็บสวัสดีโดนเก็บแล้วครับสาวละวง double kill มั่งครับ
โอ้ส สวัสดีลอยผ่านหน้าเราไปฮะ สวัสดีลอยผ่านหน้าเราไปฮะเมื่อกี้นี้เห็นไหมฮะ
ใช่ฮะ หมัดโอ้เอาหมัดจ้วงเลยหรือเปล่าครับสาวละเมอเก็บญี่ปุ่นไปครับออมซี่เก็บสาวละเมอไปฮะ โอ้ยสกอร์ยังไม่ถึงครึ่งแต่ตอนนี้ฝั่งของเข้าใจตรงกันนะใกล้ถึงครึ่งทางแล้วครับตอนนี้สี่สิบแปดแล้วครับสวัสดีเก็บสารละเมอสารละมงเก็บสวัสดีฮะสารละเมอเก็บไปสองครับสวัสดีโดนเก็บไปครับญี่ปุ่นก็มาเก็บสารละเมอคืนครับ สี่สิบเก้า ห้าสิบแล้วก็ครึ่งทางครับญี่ปุ่นเก็บไปได้ครับสาวละเมอครับสาวละวงก็มาเก็บออมซี่ครับสาวละวงเก็บไปสองครับญี่ปุ่นโดนเก็บไปครับสาวละวง double kill ไปแล้วตอนนี้อ่ามีตกน้ำกันบ้างหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่นี้ผมอยู่บนเชือกครับผมเป็นจอมยุทธ ออมซี่เก็บสารละเมอไปได้ครับส่วนสอง สองตอนนี้มดดำมองกันอยู่สารละวงเก็บไปได้ครับสารละวง double kill triple kill ไปแล้วสารละวงหมาโหดครับฟอร์มไม่ยอมแพ้ครับ
สาวลำ สาวลำวงนะฮะลำลำไปฟันไปฮะตอนนี้เก็บ triple kill ไปเมื่อกี้เนี้ยผมเห็นลำนะ
โอเคมีเชียร์สาวดุนกันด้วยอ่ะไม่ใช่นะนูนมันมีไก่กุ๊กกุ๊กนะ
คุณรู้ได้ไงว่าเป็นสาวดุนน่ะ
อ่าโอเคครับสาวละวงเก็บไปสองเก็บไปสะ double kill ไปแล้วครับเก็บสวัสดีเริ่มตีตื้นขึ้นมาแล้วสาวละวงครับ
สิบแต้มห่างกันแค่สิบแต้ม
เลดี้เอ็กตีตื้นขึ้นมาแล้วครับห่างกันสิบแต้มตีตื้นขึ้นมาครับสาวละเมอครับค่าญี่ปุ่นไปได้ญี่ปุ่นโผล่มาโดนจ้วงไปครับตอนนี้ เชือดคอหอยไปเลยว่าครับสวัสดีเก็บสาวลำวงนะครับสาวละเมอเก็บสวัสดี
เออ
ออมซี่เก็บสาวละเมอเอ้าฟันไปแล้วครับเมื่อกี้ออมซี่ออมซี่ออมซี่เอาญี่ปุ่นเข้าไปก่อนอ่ะยังดำดำดำมองมองกันอยู่ครับยังไม่เข้าครับเอาเข้ามาโดนจ้วงใครเปิดก่อนเอาเข้ามาเฉือนขาได้ก่อนครับตอนนี้ญี่ปุ่นเก็บไปสองครับดำดำมองมองไปเชือดเชือดไปเชือดไปอ้าวโอ้โหตกน้ำไปด้วยครับตาย สาวละเมอโดนญี่ปุ่นเก็บญี่ปุ่นนะออมซี่เก็บสาวละเมอไปฮะกระตุกนิดนึงขออภัยด้วยครับ
สาวละเมอเก็บออมซี่นะฮะแล้วตอนนี้ดูเชิงกันอยู่ฮะไม่กล้าเข้ากันแล้วฮะตอนนี้ห่างแต้มกันประมาณเอ่อเกือบสิบ
ใช่ครับ
สิบแต้มสิบเอ็ด สิบสองแต้มอ่ะสิบสามแต้ม
โอ้นะสวัสดี double kill ไปแล้วฮะ ห่างกันเยอะแล้วครับ ก็ยังถือว่าตีตื้นขึ้นมาครับเป็นสาวแท้ทีมงานรับประกันโอ้โหมีทีมงานมารับประกันด้วยอย่างนี้เชียร์เต็มที่ครับสุดใจครับไม่ใช่ฮะตอน
นั่น
เข้าไปที่เกมดีกว่าครับสวัสดี double kill ไปแล้วครับกับสาวละเมอสาวโดนเชือดแหมใจร้ายกันจริงๆครับผู้ชายนี่เชือดผู้สาวเชือดสาวเต็มๆฮะสาวละเมอเก็บไปแล้วครับญี่ปุ่นมาเก็บ double kill ครับญี่ปุ่น double kill ครับโอ้โหเก็บทั้งสาวลำวงสาวละเมอฮะสาวลำวงเก็บญี่ปุ่นไปคืนมาครับไม่ยอมแพ้กันนะตอนนี้สวัสดีเก็บสาวละเมอไปได้ฮะ เกมพักสักแป๊บได้ไหมเนี่ยออมซี่เก็บไปอีกหนึ่งนะฮะ
เหนื่อยยังเหนื่อยยัง
อ๋อออมซี่เก็บไป double kill แล้วครับ
เหนื่อยยังเหนื่อยยัง เหนื่อยยัง
ขึ้นหัวแล้วครับหน้าแดงนะ
รู้สึกว่าโอ้โห
โอ้โหตอนนี้เชือดกันแบบโอ้โห
ออมซี่เก็บลำวงนะฮะ
ใช่ฮะ นี่สารละเมอเก็บ
สาวละเมอเก็บญี่ปุ่น <laughs> ผมญี่ปุ่นมากแล้วผมไปเฮซาโนะแล้ว
ญี่ปุ่น โอเค
ออมซี่เก็บสาวลำวงนะฮะสาวละเมอเก็บสวัสดีสาวละเมอเก็บ triple kill ฮะเก็บออมซี่ไปได้นะฮะ
triple kill แล้ว ใช่ฮะเราให้ดูกันก่อนเดี๋ยวเราจอเราไม่เห็นนะดูดูกันก่อนนะตอนนี้เหมือนว่าฝั่งของอ่า Lady X หรือว่าสาวเนี่ยฝั่งสาวนะฮะฝั่งสาวๆนี่คือตั้งรับอย่างเดียวครับใครเข้ามาก็โดนเชือดครับ
อ่าฮะ
แหมอาศัยตรงนี้ตีตื้นมาได้นะครับสารละเมอเก็บออมซี่ไปครับอ่ามีบุกไปก็ตายสิครับ ตั้งรับไว้ก่อนครับตอนนี้
เอ อฝ่ายฝ่ายฝ่ายเข้าใจนะจ๊ะเขาเต้นยั่วด้วยฮะมีเต้นยั่วนะเซ็กซี่มากเลยสาวสาวเซ็กซี่มากอ้าว
อ้าว โอ้เต้นเซ็กซี่ อ้าวโดนเชือดมาครับรับออกมาครับพลิกเลยครับหงายเงือบฮะ
แหลมมาแหลมมีแหลมมีแหลมอ้าวมีแหลมอะมีแหลมมีแหลมอะ
ได้ ได้โอกาสเข้าบุกทันทีครับกับฝั่งของอ่าเข้าใจตรงกันนะครับ
สาวลำวงก็เลยเก็บไปได้ฮะ
ตอนนี้โดนอ้าวหน้าหลังหน้าหลังรอดไหมรอดไหมอ้าวสวัสดีโดนอ้อมแล้วยังเชื่อได้ยังกันได้ครับสวัสดีอ้าวกลายเป็นว่าโดนอ้อมเองครับฝั่งสาวสาวละเมอโดนเก็บครับสวัสดีเก็บไปได้ครับ
เออ
double kill ไปแล้วญี่ปุ่นเก็บสาวลำวงไปครับออมซี่เก็บสาวละเมอไปต่อครับตอนนี้สกอร์นำไปแล้วครับเจ็ดสิบแปดแล้วอีกครึ่งทางครับออมซี่ double kill ไปแล้วอะตอนนี้โอ้โห triple kill ครับสาวทั้งสองสาวสามสาวโดนเก็บไปหมดด้วยออมซี่ครับใจร้ายจริงๆฮะแต่ก็เพิ่มคะแนนให้แต้มได้ครับ โอ
ตอน้นี้แต้มนี่สูสีกันมากฮะห้าสิบเจ็ดต่อแปดสิบฮะ
โหสุสีใกล้เคียงกันมากครับผมยังเอาใจเชียร์ครับสาวๆครับสวัสดีครับสาวลำวงครับโอ้สวัสดีไม่ได้สวัสดีครับชื่อสวัสดีค่ะสาวลำวงครับสวัสดีข้าววิสอ้าวข้าววิสกี้ไปมาไงฮะ
เอาวิสกี้วิสกี้มาตั้งแต่มาจากไหนเนี่ย
มาจากไหนครับเนี่ยออมซี่เก็บครับออมซี่เก็บไปสองโอ้โห
วิส
four kill แล้วครับ เทป double kill โอ้โหห้าไปแล้วครับ double kill ครับตอนนี้ วิสกี้เอาคืนมาครับแปดสิบเก้าแล้วครับเก้าเหลือแค่สิบเอ็ดแต้มเท่านั้นก็จะเข้าเส้นชัยไปแล้วกับทีมของเข้าใจตรงกันนะครับเข้าใจตรงกันนะ
อ่าตอนนี้โอ้โหเก้าสิบแต้มไปแล้วฮะกับขาวใจตรงกันนะ
โอเคครับ โอ้โหวิสกี้ครับสวัสดีสวัสดีสองสวัสดีสามฮะสวัสดีไปสามคนสวัสดีไปสี่คนครับไหวแหมมีมารยาทจริงๆครับสวัสดีครับ
อันนี้สวัสดีเมืองไทยแล้วฮะอย่างนี้
แล้วสาวละเมอเก็บญี่ปุ่นนะสวัสดีห้าแล้วครับสาวละเมอเก็บสวัสดีขึ้นครับวิสกี้เอาคิว
วิสกี้ วิสกี้คิวนะฮะ
อ๋อวิสกี้มายังไงครับต้องขออภัยด้วยครับ
วิสกี้มาไงครับเนี่ย
อ่าวิสกี้โอ้ย นานๆมาทีครับหลุดไปนะน่าจะหลุดไปนะครับ
อ๋อแปลว่าหลุดไปนานนะของ
โอ้มีศพล่วงลงไปด้วยครับตอนนี้สภาพตอนนี้เก้าสิบแปดแล้วครับเข้าใจตรงกันนั้นนำไปก่อนครับวิสกี้คิวสวัสดีไปครับสาวละเมอเก็บเอา
เก้าสิบเก้าแล้วอีกแต้มเดียวโอ้โหหัวแตกไปก่อนนะกับข้าวใจตรงกันนะแล้วเจอสวัสดีวิ่งมาเอาอีกแต้มมาเดี๋ยวนี้เอาอีกแต้มมา
สาม สามต่อหนึ่งครับ
โดดน้ำตายไปเลย
โด สภาพเมื่อกี้ครับเงือบฮะ
แล้วเกมก็จบลงนะฮะด้วยข้าวใจตรงกันนะที่หนึ่งร้อยแต้มเต็มถ้วนนะฮะ
โอ้ ชนะแล้ว เอามันเกินไม่ได้ครับบอกแล้วให้ถึงหนึ่งร้อยก่อนชนะครับ เวลาใช้เวลานานพอตัวเก้านาทีครับเกือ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 บครบสิบนาทีตามเวลาครับนับสกอร์ฮะ